สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับ สำหรับคลิปมื้อนี้เกิดจาก เอฟ ซี เขามาเม้นในช่องว่า หนึ่งภาพล้านความรู้สึก มันอธิบายได้หลายอย่างเนาะพี่น้องสำหรับความรู้สึกของ เอฟ ซี ที่มีต่อน้องแอ้มและมีต่อครูสลา ยายเลยเอาภาพประทับใจหลายๆคนมาฝากกัน บ่มีคำอธิบาย แต่ขอให้ภาพฟ้องเอาว่า รู้สึกแบบใดต่อภาพของสองคนอาจารย์กับลูกศิษย์จ้า